ครับพี่น้องก็มามื้อนี้พ่อใหญ่จ๊อสพาม่วน พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ เออ วัดบ้านโนนนกแก้ววัดสุมานารามมื้อนี้มีงานใหญ่บุญใหญ่ เอ่อเพิ่นสิหล่อเศียรพระเอ่อพระพุทธสุมานามหาจักรพรรดิเด้อพี่น้องเด้อเออ ป้ายรักษาสิเป็นแนวนี้ ตอนนี้ก็ถ่ายบรรยากาศพี่น้องป้องปาย ญาติโยม เออจากทางไกลทางไกลเขาเจ้าก็มาเนาะครับเนาะมาร่วมทำบุญ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อมาจากบ้านไหนพี่เมีย
บ้านนั่นนี่ละบ้านที่เชียงใหม่นี่
โอ้โคกสีสงไหมโอ้
เชียงใหม่
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับอ่าเชิญครับเชิญครับ ได้ยินเบ้าหลักบอกอยู่ตัวว่าพี่น้องจากโคกสีเมืองเชียงใหม่พระอาจารย์เพิ่นก็มานำเนาะ โอ้ ออกตนญาติโยมเขาเจ้าก็มา เออ
ไปนะตัวใครตัวตัวตัวใครตัวมัน ตัวใครตัวมัน
วงราชเหล่าข้าบาทชาติไทยแสนกำสวนโทมนัสโศกเศร้าสะอื้นครวญพระมิ่งขวัญอันศรัทธาจำลาไกล ขอพระองค์ทรงสถิตสวงสวรรค์ ชั่วนิรันดร์ผ่านพบประสบศรีสมพระนามพระบรมราชชนนีเราชาวไทยใจภักดีตราบนิรันดร์น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ขอถวายความอาลัยสถิตในใจประชาราษฎร์เกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าในนามผู้มาร่วมพิธีหล่อองค์หลวงพ่อพระพุทธสุมานามหาจักรพรรดิ และปฏิบัติธรรมณวัดสุมานารามเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลสาธุพระธรรมผู้ล้ำเลิศคุณพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัยขอยกไว้เหนือเสียงกล่าว น้อมกราบนมัสการหลวงพ่อพระครูสุภกิจมงคลเจ้าคณะตำบลกาบินประธานฝ่ายสงฆ์และพระเถรานุเถระ พุทโธสะพานยุตยาโนธัมโมโลกุตโลวโล สังโฆมัทภรโถจาอิเจตังรัตนตยังเอตัสสะอานุภเวนะสัพพทุกขาอุปัทวาอันตรายาเทนะสันตุสัพพโสถีภวันตุโน โอมนะโมนะมัสสิตวาขันวัดเสมอสิเพียงพวังเที่ยงต่างไปอันว่าโตตนผู้ขาเป็นผังดวงพระทีจิตใจของผู้ขานั้นเป็นดังน้ำมันไตให้หุ่งเฮือกับทั้งจักขุแก้วแววตาสองกำหน่วยขอให้เป็นพระทูปที่ไตบูซาแก้วเจ้ายอดคุณอันว่าหูทั้งสองกำขอบูซาพุทธบาทขอให้เป็นข้าวตอกดอกไม้ถ้วยเทพไทยตนวานถวยอันว่าโทโสพรโลโภปิจุขาขออย่าได้อย่าได้เบียดเบียนข้าพระสงฆ์ตั้งต่อบุญสิทธิลาโภพรไสโยดวงผาเสริฐมังคละลำตนขาอยู่คาเสมสุขภพวันทโพไสโยดวงกอคา ทืน นะสิวังคมมามาอาอุเมกะมาอุนะเมติตัสสาเกสีสโตยถาคงค่าโสตังปวัตติพระ รวยเร็วพัน รวยแบบอัศจรรย์ เร็วพันทันใจ กินไม่วาย ใช้ไม่หมด อดไม่มี เป็นเศรษฐีตลอดกาล ด้วยเถิด
สีเสปทวิโภคัง อภิเส ภุวันระอานัง คัป โต สโม
เหลือกลับมา
สุ
เบิด
นังปตังสุมังคลังสุปทา โอนิตังสุตนังสุโมโห ตปัจจเยตังพระมจาริสุป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้
ทังกินัง
คนเห็นคนตักเนี่ย
มาได้สิเป็นผู้ตัก
คนตักมาแล้วควงนักไก่มาตักให้
เออตักนี่ล่ะ มาจากอุดรพุ่นเนาะ
โอ้ย
โอ้ ผู้ใหญ่บ้านจัดการเองมันนี่
พยาบาลจมแล้วว่าสุดเปลี่ยนเปลี่ยนได้ครูว่าซั่นดอก
เจอ เออเปลี่ยนเสื้อไหมดอกลูกละ
ญาติแล้วเฮาเฮ็ดเปลี่ยนใส่พยาบาล
เออ
ได้สุดไล่หมู
<laughs> อ่าตักตักตักลูกละตักอ่า เดินบ่ อ่าตักปูนใส่แล้วไปแล้วพี่น้องมาดิไปแล้วพี่น้องมาเนี่ยไปแล้วพี่น้องมาเนี่ยไปแล้วไปแล้ว ไปละครับไปแล้ว พาพี่น้องมานำบุญพี่น้องเอ้ยบุญก่อนบักใหญ่พี่น้องบ้านเมืองเฮา อ่า บุญน้ำกันครับบุญน้ำกัน เออ ภาพประวัติศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อ เออ
กาตัมมังปะทังกินังปะทังกินังมโนกัมมังปะเนติเต นาปะทังกินานิกันตวานะละพันนาเต อา
โอ้ยย่าแม่ไปเหตุการณ์ข้างนอก
สาธุบัดนี้พิธีหล่อ องค์หลวงพ่อ พระพุทธสุมานมหาจักรพรรดิได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วลำดับต่อไปจะได้เป็นการถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์องค์เจริญชัยมงคลคาถาขอเชิญคุณพ่อศาสนพิธีกรได้นำเรียนรายนามดังต่อไปนี้ครับ
หันมาเฮ้ยหันมาหันมา บุญมาแล้วบุญมาแล้วบุญมาแล้ว บุญมาแล้วบุญมาแล้ว เออบุญมาแล้วบุญมาแล้ว
ครับลำดับต่อไป
อ่ะปงไว้สะก่อนปงไว้สะก่อน
จะเป็นการถวายจตุปัจจัยไทยธรรม
ปงไว้สะก่อนปงไว้สะก่อนปงไว้สะก่อนแม่
ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติ ท่านที่เจ็ดท่านณัฐพรกาโศกงามผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านกาบินท่านที่แปดคุณพันนีแพงศรีบ้านนาตายท่านที่เก้าคุณพ่อวิชัยศรีสินวยาวัจกรวัดสุมนารามทั้งเก้าท่าน ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมต่อพระคุณเจ้าขอกราบเรียนเชิญครับ
นั่นละได้บุญแล้วล่ะบุญแล้วละแม่ ได้บุญแล้วล่ะ เออ เออได้บุญแล้วล่ะได้บุญแล้วล่ะ
ครบยังครับ
แล้วบ่แม่นบ่ แล้วแล้วเด้
ท่านณัฐพรผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง